สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะไม่อยากฟังการเกริ่นนำของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถ skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ จะเขียนไว้ว่าเริ่มคำทำนายในนาทีที่เท่าไหร่นะคะกิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนำนะคะ เพื่อเรียกสติให้กับทุกท่านนะคะ ว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมนะคะ หรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ขอให้คุณดูเป็นแนวทางอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านั่นเองนะคะ ก็สำหรับหลาย ๆ ท่านที่บอกว่าโอเคมากๆ หรือชอบมากในการที่จะแยกเป็นราศีแล้วก็นำหัวข้อพวก Pick a Card Pick a Stone หรือว่า เค เอฟ เอส Extra ยอดฮิตที่กิ่งฟ้าได้ทำเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนำมาแยกเป็นราศีนะคะ กิ่งฟ้าก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยอยากจะทำหัวข้อที่เป็นหัวข้อที่กิ่งฟ้าทำเป็นประจำเลยก็คืออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา เก้า วันนี้นะคะ ฉะนั้นเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าใครที่อยากปรับความเร็วความช้าของการพูดของกิ่งฟ้าใน YouTube มันทำได้นะคะ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ บางท่านทราบอยู่แล้ว บางคนเร่ง speed กิ่งฟ้ายิ่งกว่าเดิมก็มี บางคนโอเคกับจังหวะ normal แบบนี้นะคะ มันจะมีปุ่มนะคะใน YouTube น่าจะเป็นมุมด้านขวาเรียกว่า playback speed หรือว่าเป็นปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ฉะนั้นสามารถไปคลิกดูได้นะคะ ก็งดดราม่าในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบฟังเร็วขึ้น บางคนชอบ speed แบบนี้ บางคนอยากฟังช้าลงก็ย่อมได้นะคะะหมดปัญหาตรงจุดนี้นะ <laughs> โอเคสำหรับพวก Pick a Card Pick a Stone ยังมีต่อไป แล้วก็สำหรับดวงรายเดือนยังมีต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแค่คลิปพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะคะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา เก้า วันนี้นะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีกันย์นะคะอ่า acceptance guidance wow promise of the future the magician Five of Wands Ten of Cups Knight of Cups Six of Wands Knight of Swords The Empress Four of Cups Knight of Wands Ace of Pentacles อู้พลังงานขึ้นดีมาก ราศีกันย์จะบอกว่าเออ คือช่วงระยะเวลา เก้า วันนี้คุณจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถ้าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีหรือพูดดีเป็นศรีแก่ตัว บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ดี สิ่งรอบข้าง พลังงานรอบข้าง พลังงานที่เราสร้างมันขึ้นมา มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราเยอะมากกว่าปกติบางคนอาจจะมีการ plan ในการวางอนาคตอะไรบางอย่าง จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จ แต่ขอให้คุณช่วงนี้เป็นการวางแผน ถ้าคุณกำลังจะลงทุนทำอะไรบางอย่าง ถ้าลงทุนไปแล้วโอเค แต่ถ้ากำลังคิดจะลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ก็คือให้เวลามันนิดนึง วางแผนให้มันดี อาจจะมากกว่า เก้า วันก็ได้นะ อันนี้คือแบบวางแผนแล้วค่อยทำให้มันเกิดผลนะคะ แต่แค่ว่าคุณเองอาจจะต้องมีเพื่อนคู่หู เพื่อนคู่คิด หรือมีคนแนะนำแนะแนว หรือกำลังใจนิดนึงนะคะ ทำคนเดียวถามว่าทำได้ไหม ถ้ามันทำได้แหละ แต่มันต้องมีคนคอยช่วยเหลือคอยแนะนำจะดีกว่านะคะ มันเหมือนกับว่าทำคนเดียวแล้วโอเค แต่ถ้าทำหลายๆคนร่วมมือ มันจะยิ่งโอเคยิ่งกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างมีความคิดที่สมองโลดแล่น หรือว่าเอาตัวรอดได้เก่งมากๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกยเงิน หรือเป็นการสร้างเม็ดเงิน มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาค่อนข้างดีกว่าปกติ แล้วก็บางท่านถ้ามี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายดีมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องน่ายินดีในเรื่องอื่นๆก็ได้ อาจจะมีข่าวดี พบประสบพบเจอในสิ่งที่ดี ช่วงนี้ถ้ามี choice อะไรบางอย่างให้เลือก เหมือนเราต้องตัดบาง choice ทิ้ง และเลือกบาง choice ที่มันดีที่สุดสำหรับตัวเรา ถ้ามองในเรื่องความรักอาจจะมีคนมาให้เลือกหลากหลาย หรือว่าเราเข้าไปจีบใครแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเหมือนเหลือ choice เดียวนะคะ เป็นการเลือกการจัดสรรหรือว่าอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้น เรียกว่าเป็นพรหมลิขิตหรือ destiny นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าใครที่กำลังทำอาชีพที่ต้องบุกต้องลุย ช่วงนี้จะค่อนข้างดี หรือเป็นอาชีพที่ต้องไกล่เกลี่ย ต้องแก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น เป็นที่ปรึกษาต่างๆ จะดีเป็นพิเศษ หรือเป็นพวกงานอีเวนต์ออกงาน หรือเป็นการจัดงานทำอะไรที่วุ่นวายวุ่นวายแล้วดี ในช่วงนี้เหมือน multitasking แล้วค่อนข้างดี หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าใครกำลังรู้สึกว่าเจอปัญหาประสบพบเจอในสิ่งที่เป็นเรื่องทุกข์ใจจริงๆนะคะ มันจริงๆความทุกข์ใจมันเองมันอาจจะเกิดจากตัวเราเองหรือเปล่า หรือว่าจะเกิดจากบุคคลอื่น แต่สุดท้ายแล้วบางท่านอาจจะแบบพบแสงสว่าง พบทางสว่าง พบสิ่งที่แบบอาจจะมีคนมาแก้ไขตรงจุดนี้ให้กับเรา หรือว่าอยู่ดีๆเราก็ปิ๊งหรือว่าเกิดสติขึ้นมา เกิดปัญญาขึ้นมา ทำให้เหมือนเราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หรือเราเห็นอะไรบางอย่าง แล้วมันเหมือนกับว่าแสงตรงนั้นเนี่ยมันช่วยเหลือเราได้ดี หรืออาจจะเจอคนที่ช่วยเหลือเราได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน อืม หนึ่งอย่างขอเป็นคำเตือน เรามาระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในช่วงนี้ บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนแบบในเรื่องการทำงานก็ได้ หรือเรื่องอื่นๆ หรือในครอบครัวหรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้การหลีกเลี่ยงการปะทะคือการเดินออกมา แล้วถ้าสมมติว่าทุกคนอารมณ์เย็นลงแล้วค่อยพูดคุยกัน แล้วค่อยไกล่เกลี่ยกันมันจะดีขึ้น อย่าคูอย่าพูดหรือคุยหรือว่าทะเลาะกันตอนที่ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนนะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าในเรื่องการทำงานก็ตามนะคะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นมันเป็นปัญหารามทุ่งได้เลยนะคะ มันลามลามไม่จบไม่สิ้นได้เลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าความรักมองในรูปแบบความรักมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา คุณอาจจะได้ตกลงปรงใจกับใคร หรือมีคนตกลงปรงใจกับเรา ช่วงนี้ถ้ามองในรูปแบบของคนที่กำลังรักกันอยู่แล้วจะมีแรง passionate สูง หรือว่าไปฮันนีมูนไปเที่ยวกระชับความสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะนิดนึง ให้ภาพเล่าเรื่องไม่พูดเยอะนะคะแปดสิบเอ็ดบวกบวกเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่สิบแปดบวกนะแปดสิบเอ็ดบวกบวกนะคะ แต่บางทีอาจจะเป็นการตกลงปรงใจ สามารถเป็นในเรื่องงานได้ด้วย บางท่านอาจจะแปลว่าได้ร่วมงานกับคนอื่นมากขึ้น หรือว่าในการตกลงทำสัญญาอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้ตกลงในสิ่งที่มันเป็นไปได้ดีนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยคือถ้าสมมติถ้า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 ใครจะไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยแนะนำเที่ยวพวกธรรมชาติทะเลอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น หรือพบเจอสิ่งที่ดีนะคะ อย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมหรือทำอะไรที่มันออกแนวสีเทา มันจะเข้าหาตัวคุณเองได้ไวนะคะ อันตรายนะคะ คือหมายถึงว่าถ้าเราปฏิบัติดีก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าเราปฏิบัติชั่วหรือปฏิบัติที่ไม่ดีเนี่ย มันอาจจะวิ่งเข้าหาตัวเราเองไว หรือเขาเรียกว่าชดใช้กรรมทันทีเลย ไม่ต้องรอชาตินี้ชาติไหนชดใช้กรรมตอนนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือ สมมตินะเราทำงานกับคนประมาณ อ่าสองคน เราชอบคนนี้ในการทำงานคนนี้เราเข้าคนนี้ได้ แต่อีกคนนึงเราไม่ชอบเขาเลยอะแต่เราต้องมีความ professional ค่ะบางสิ่งบางอย่างถ้าเราปิดหูปิดตาได้ก็ควรปิดแต่ถ้าอะไรที่มันมันไม่ควรปิดหูปิดตาก็ต้องเปิดตาให้ให้ให้กว้างแหละแต่หมายถึงว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะ เอ่อทำให้ทุกคนพอใจในตัวเราด้วยซ้ำไปแล้วคนอื่นก็ไม่สามารถทำให้เราพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปฉะนั้นให้มองแบบใจเขาใจเรานะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันสามารถหลีกเลี่ยงการปะทะได้บางสิ่งบางอย่างที่มันสามารถปล่อยวางละเลยในบางเรื่องได้ก็จงปิดหูปิดตาในบางเรื่องบ้างแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะอันนี้คือพูดเฉยๆว่า มันเหมือนเป็นคำว่าปล่อยวางพูดง่ายทำยากเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าเราไม่เริ่มในการฝึกปล่อยวางหรือฝึกวางจิตลงให้มีสมาธิมันจะยากยิ่งกว่าใครปล่อยวางได้ก่อนคนนั้นชนะเพราะใจเราเบาก่อนนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นคำว่าบ้านช่องห้องหับก็คือช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่ทำงานอยู่บ้านหรือทำงานที่แบบอาจจะเอ่อเป็นออฟฟิศอะไรพวกนี้จะค่อนข้างดีหรือว่าบางคนช่วงนี้อาจจะแบบว่ามีการทำอะไรที่อาจจะเป็นการสร้างห้องหรือว่าเอ่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับอาคารบ้านเรือนค่อนข้างดีนะคะหรือบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีการศึกษาการ plan การวางแผนอะไรรูปแบบในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกอสังหาต่างๆบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยของคุณจะค่อนข้างดีมากยิ่งขึ้นหรือว่าที่อยู่อาศัยที่คุณอยู่เนี่ยอาจจะนำพาความโชคดีมาให้กับคุณก็เป็นได้นะคะและไพ่ขึ้นเสกสรรปั้นแต่งนะคะพลังงานเลยขึ้นว่าถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องพวกการตกแต่งหรือว่า ศิลปะนะคะหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าเป็นเป็นการแบบเข้าวัดบ้างหรือว่าทำบุญบ้างจะยิ่งดีจริงๆการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบทำไปเถอะไม่ไม่ใช่แค่เข้าวัดอย่างเดียวมันก็เป็นบุญได้นะคะแต่บางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้แบบมีการอาจจะมีงานมงคลหรือเราไปร่วมงานมงคลหรือว่าเราไปทำบุญที่วัดบ่อยก็ได้ช่วงนี้จะยิ่งบุญหนุนนำคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือว่า ช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่ค่อนข้างโลดแล่นทำให้ประสบผลสำเร็จหรือว่าไอสิ่งที่เราคิดเราพูดอะไรเงี้ยมันเหมือนมีคนซื้อความคิดของเรานะคะหรือเขาเรียกว่าชื่นชมในความคิดหรือความสามารถของเรามากยิ่งขึ้นช่วงนี้คุณจะเหมือนแบบมีออร่าของความสามารถทำให้คนยอมรับในตัวคุณ acceptance คือการยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์มีเอ่อเขาเรียกว่าทำอะไรก็ได้รับการยอมรับในเชิงคำว่าในในในทางบวกเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ขึ้นบุญสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ก็จะไม่ใช่เท่านั้นเองนะคะแต่จะบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าได้พบปะเจอคนที่เหมือนเป็นกัลยาณมิตรเจอคนดีๆบางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรจะเป็นของเรามันจะเหมือนมีทิศทางให้เราเดินไปทางนั้นได้แบบง่ายหรือสะดวกมากยิ่งขึ้นถ้ามันเป็นสิ่งที่แบบสมควรจะเป็นของเรานะคะช่วงนี้เป็นช่วงของคำว่าทำอะไรต้องรีบทำเพราะว่าเป็นช่วงของคำว่าดวงชะตาขึ้นกิ่งฟ้าบอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อนะคะคุณจะมีไฟในตัวนะคะในการทำสิ่งต่างๆนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำในช่วงนี้นะคะการดูแลการ take care จะมีคนคอยดูแลสนับสนุนหรือบางคนถ้ามีบุตรมีลูกจะค่อนข้าง take care บุตรลูกค่อนข้างดีเป็นพิเศษหรือบางคนเนี่ยถ้าอยากจะมีบุตรมีลูกหรือสรรพสัตว์เลี้ยงต่างๆช่วงนี้สามารถที่จะมีได้นะคะหนึ่งอย่างขออยากจะบอกว่าการทำบุญอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำนะอยากเวลาคุณทำบุญน่ะอย่าลืมให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราครูบาอาจารย์คนที่มีพระคุณแล้วอย่าลืมให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันแผ่เมตตาหรือกรวดน้ำจะยิ่งดีสำหรับดวงชะตาคุณจะทำให้คุณของคุณไม่โดนฉุดลงนะคะการที่เราแผ่เมตตาหรือขออโหสิกรรมด้วยใจจริงบ่อยๆมันจะยิ่งดีถ้าใครทำงานพวกแนวฟรีแลนซ์งานอิสระช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษงานจะวิ่งเข้าชนมีคนมามอบหมายงานคุณเยอะหรือเป็นปากต่อปาก word of mouth ก็คือเรามีฝีมือหรือบางคนทำงานค้าขายเฮ้ยผลิตภัณฑ์เราดีมีคนแนะนำต่อเรื่อยๆก็เป็นได้ความคิดคิดคำอ่าเขาเรียกว่าคิดการใหญ่ช่วงนี้เราบอกว่าจะทำงานโปรเจกต์ทำได้ดีมากๆแต่เป็นการวางแผนไปก่อนแล้วค่อยเอ่อทำให้มันเกิดผลเท่านั้นเองนะคะเลยบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการโชว์ฝีมือจริงๆโชว์ศักยภาพที่หลากหลายของคุณและสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ไพ่ขึ้นสมาธิเห็นไหมต้องนั่งสมาธิแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับคุณขอให้คุณมีจิตที่เป็นสมาธิอะไรที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปแล้วก็ขอให้ คุณมีความคิดที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีทำงานอะไรก็มักที่จะราบรื่นและพลังงานขึ้นว่าเป็นที่ยอมรับตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะมีความสุขมากๆนะคะสำหรับชาวราศีกันย์แล้วก็ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไป แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนดวงรายปี มี สิบสอง ราศีแบบหัวข้ออื่นด้วยนะ เป็น Timeless แบบนี้ หรือว่าเป็น Pick a Card Pick a Stone นะคะ หรือ เค เอฟ เอส Extra ก็สามารถดู playlist ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าจะใส่เป็น playlist เอาไว้ หรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้าเข้าไปในวิดีโอต่างๆนะคะ ก็จะเห็นมีหลากหลายวิดีโอ ที่มีทั้งแบบเป็นดวงรายเดือนหรือ Timeless ต่างๆ สามารถเลือกเข้าไปรับชมรับชมได้นะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ